สวัสดีครับสวสดมนต์ความเพียรพระปิทายอดเศรษฐีราวหลวงปู่ทวดดอนประจัยบิน027ครั้งที่51วันที่30ธันวาคม2568บัดนี้เป็นครั้งที่51 ตรงกับวันที่30ธันวาคม2 5 6 8้าข้าพเจ้าในนนรายโยกทรัพย์ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบูชาและเป็นอาจารยยบูชาแด่องค์พระคววมปฏิเทระเจ้าองค์หลวงปู่สมเด็จลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณนีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออนุภาพคุณพระรัตนตรยัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสัทยายมูนต่อไป บทสสดชุมนุมเทวดาสมันตาจักวารสุอัตตาคัชันตูเทวดาสัทธมังมุนีราชาส,าสุนันตุสขโมขะทางสาเเก,กาเมตุรุเปคิรีสีคราตเตจันทลิเควิมานีตีเปละเทศจักาเมตรุรวนะคาหานีเทหวัตถุมิเกเตภูมมาจยันตูเทวาชาลาธาราวิสเมยคคันทัปนาคาติดทันตาสันติเกยังมุนีวาราวจนังซาเทโวเมสุนันตุ ธรรมสวรรคารูอัยยปันตาธรรมสวรรคารูอัยยันตาธรรมสวรกคารูอัยยัฏฐานตาบทสวดนามการะสิทิคถานโมโอตสาปขกวโตวระโตสมาสมุตตานะมโมตสาปขกวตวระโตสมาสมุตตานะนโมตสาปขกวตวระโตสมาสมุตตะ บทสดจากกิทธยาคถานัติเมสังสอัญญังพุทโธเมสันังวรังเอเตนะสัจวเชนะโสติเมโหตุสัพทานัติเมสังอัญญังธโมเมสันังวรังเอเตนะสัจวเชนะโสติเมโหตุสัพทานัติเมสังอัญญังธังโคเมสันังวรังเอเตนะสัจวเชนะโสติเมโหตุสัพทาบทสดมหาการุณิโกนาโถติอาทธิกาคถา มหาการุณิโกนาโทวถายะสอบป,ป,ปานินางปูเรตว่าปารมีสอบปาป,ปโตสัมโพธิมุตตะมัง เอเตนัสสาวเจเชนะมาห้นตูสัพูปัทวามหากาลุนิโกนาโทหิตายะสัวปปานินางปูเรตวาปารมีสาวพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนัสสาวเจวเชนะมาห้นตูสัพูปัทวามหากาลุนิโกนาโทสุขายะสัพปปานินางปูเรตวาปารมีสาปพาปโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนัสสาวเจเชนะมาห้นตูสัพูปัทวา บทสดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสูตังเอกังสมยังภควาสกเกสูวิหารติกาปิโรตุสมิงมหาวนเนมาหตาพิขุสังเคนะสัตถิงปัญจับแมตเตหิพิขุสตเตหิตสเพ,พเหวะรันเตหิตทสัสหิตจโลกาท,ท,ทาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปตาหุนทิพควนตังสตนายะพิขุสังคัญชา อาตะโขจตุนังสุทาวาสก,กัยกานางเทวานางเอตาทธโหสิอายังโขพระกวาสเกสุวิหารติกาปิโรทศมิงมหาวเนมหาตาพิขุสังเคนะสัตถิงประจับเมตหิพิขุสเตหิพสเพยเหวะรันตหิพิทัสหิจโรกทาตุหิเทวะตายเยปุเยนะสนิปตาหุนติพระกวนตังทศนายะพิขุสังคัญจายันนนนาไมยมปีเยนะพระกวาเตนุปัสสังเกเมยามะวสังตปิวาพระกวโตสันติเกปัเตขาถาภาเสยามาติ อัตโกตาเทวตาเสยยะถาปินามะพระวาริโสชม,มันทิตังวาภาหังปะสาเลยยะปะส,สาลิตังวาภาหังสมินชยยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตริตาภะกโตปุระโตปาต,ตุลังสุอัตโกตาเทวต,ตาพระวันตังอภิวัติเตวาเอกมมันตังอัถังสุเอากาันตังทิตาขโขเอกาเทวตาภะกโตสันติเก,เกมังค่าถังอมพาสิมหาสมายโยปะวะนัสมิงเทวกยายาสมะคตาอาคตามาอิมังธรรมะสมยังทกิตายเยวะอราทิสสังคันติ อาตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกมังคาทางอภัสสิตัดถาพิกโภสมาธาหังสูจิตตักอัตโนุชุกามาก,กันสุสารถิวานิตานิขตาวาอินทาริยานิลักขิติปนิตาตีอาตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกมังคาทางอภัสสิเทระวาขี่รังเชตวาปริคังอินท่าขี่รังโออัจจมะเมจาเจจารันติสุทาวิมาราจะขุมตาสุทันตาสุสูนาคตี อัตตะขัวปราเทวตาพระกโตสันติตกตนเกมังคาถังอภาสิเยเกจิตผู้ถังสนนังคตาเสนาเตคามิสสันติอัมปะยาภูมิงปะหายามานุสังเทียงเทวกายังปาลี่ปูเลสันติติอัตตะขวกวาพิโคอามันเตสิเยโพเยนะพิกเวทัสสุโลกตาตูสุเทวตาสันนิปิตาหุนติตถาคตังทัศนายยพิโคสังคัญจะเยปิเตพิเวอเหสุงอติตามัทธาน,างานังลันโตสัมมาสมุทา เตสัมปิทผู้วันตานางเอตับปรม่าเยวะเทวตาสนิปิตาไอเหสุงสยยะถาปิไม่หังเอตาระหิเยปิเตภิเวพระวิสันติอนาคตับมานังอันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิทผู้วันตานังเอตับปรมาเยวะเทวตาสนิปตาพระวิสันติเสยยะถาปิไม่หังเอตาระหิอัจฉิกิษสามิภิเวเทวกายานังนามานิก กิตตยสิสามิภิกเเวเทวกายานังนามานิเทศิตสามิภิกเเวเทวกายานังนามานิตังสุตานถาสตุขังมานาสิกาโลธาภาสิตสามิติเอวันพันเตติโคตัภิกขุเพโตปัจโจสมภวะเอตัทาโวโจาสีโลกามกัดสัมมิยะธรรภูมิตาทาัสิตาเยสิตาคีริขบาลังปะหิตาสมาหิตาปุถุเสอยวัสสลีนาลมะหังสาวิสพุโนโอ,โอาานาาทาตมานาสาสุทธาวิปสัสสนมนาวิลา ปิญโยปัจเจยตวาวในกาเวรวัทเวตโตอามันตยิสสถาสาวเจสสนีละเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาทพิโกวเตจ่าอาตบมักกลุงสุตวพุทธศาสตสนังเตสัมปาตุลาหูยานังวุสานทัศนังอเปเกสตะมัตะคงอสะ สัสังอัตสัตลิงสตังเอเกสัสสานังมุสานมัตถสูงอเปเกนันตมัตกุลทิสสัตปาปูตาหุงดันจ่าสัพพังอภิญญายะวะวะกิตว,า,วานัจจุม,มาต่ตัวมันจะยึสถาสาวาเกศสารเนรเตเทวกายาพิกันตาเจวิชนาาทภิโคโบ เยโวหังกิติยิสสามิกีลายิอนุปุปโส์สตาสษาสาวยกาภูมิกาปิรัตวะอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสัสิโนโมดามนาอภิกามูปิโกนางสมิติวนางชาสาหัสาเหมาวตายัานานตะวันนิเนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสัสิโน โมทามมานาอภิกรรมุงพี่ขุนังสมิติงวนางสาตากคีราติสา,สาสายะขานานตะวันินโนอิทิมันโตชื่อเตมันโตว,นวันวนว,นวสสันโตยัสสิโนโมทามมานาอภิกรรมุงพี่ขุนังสมิติงวนางอิเตเตโสลัสสาสา ยาขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนนวันโตยัสสสิโนโมทัมนาอภิการมมพิโกนางสมิติงวานังเวสามิตาประชาสตายาขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนนวันโตยัสสสิโนโมทมมนาอภิการมมพิกูนางสมิติงวานังกลุ่มพี่โรลาชากิโกเบปุลสสนิเวสนางพิญญนางสตาสาสังยาขานาพิยิรูปปาสติกลุ่มพี่โรลาชากิโกสบังคัสมิติงวานัง ปุริมันตาที่สังราชาทัตตะลโตปัสสาสติคันทัพานังอธิปฏิมหาราชายสสิโสปุตาปิตาสาพระโวอินทนาามามหาปราอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยศสิโนมุทธมานาอภิกามุงพิขูนางสมติงวนางถ้าขีนันตาที่สังราชาวิรุณโหตปัสสาสติกุมพันานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตาปิตาสาพระโวอินทนาามามหาปรา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยศสิสินโอมุทัมนาอภิการมุมงพี่ขุนางสมิติวานังปะฉีมันตาที่สังราชาวิรูปโขปาษสสตินาคานังอธิปติมหาราชายศสิโสปุตตาปิตาสาพระโวินทนานามามาปราอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยศศิสินโมทัมนาอภิการมุ่งพิกขุนนางสมิติวานังอุตตรันตตาที่สังราชาวิกูเวโรตประสาสติ ยักขานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตาปิตัสสาวาวอินทานามามาปราอิติมันโตชุติมันโตวันวนาว,วันโตยสสิโนโมทามานาอภิกามุงพิกุนังสมติงวนัง ปุริมาที่สังทัาตะโลโทิกิเนนะวิรุนาโกปัชิเมนะวิรูปโขกเวโรตรังไดสังจะตาโลเตมหาราชาสมันตาจุโรทิสาทัดทันลัมนาอัถเงสุวะนกาเปรุวัทเวได้สังมายาวิโนทาสาอาคุมันจานิกาสถามายากูเตนตุเวเทนโตวิปูจาวิปูโตสหะจนท่านโอกามะเสโถจากินุคันทุนิคันทุจักปานาโทโอบาัญโยจักเทวสุโตจามาริจิตาเสโนจักันทโพโหนโลราชาเชโนสโพ อาคูปัญจสิโคเจวติมพะลูชิยะวัจสาเอเจจันเยจาราชาโนคันทภาษะราชพิโมทม,มานาพิกามุมพิขุนังสมิติงวานางังอาถาคูนาภาษานาคาเวสาราสาหตจกากรพราตราอาคูปายา,าสายาติพิยามุนาทตตลธา,า,ลา,าจาอาคูนาคายัสสิโนเอราวันโนมหานาโคสปาคัสมิติงวานางังเยนาขาราเชสาสาหรันติ ที่พาทิชาเปขิิวิสุตตะจตคขูเวหายสาเตวนามาชปตาจิตตาสุปนาอิติเตสานามังหาพยันตทานังข้าราชานามาสีสุปนัตโตเขมามากกาสิบุทโธทสนาอิวาใจหิโอปวะหาย,ยันตานาคาสุปนาสรารนณะมากังสุพุทธังชิตาวสิยาเทนะสุมทังอสุราสิตาพาตโลว,วัสเวสเสเตอิติมันโตเยสสิโนการลกันทามหาพิสมาอสุราธานาเวคขา เวปติติสุติติจับปหารโทนมุจิสหะสัตตันจับพระลิปูตานังสอพเวโรจนามกาสันในหิตวาพรลิงเสนังราหุพัทธมุปาเขมุงสมโยธานิพธันใดพี่ขูนังสมิติวานาง อาโปจเทวะปตวิจเตโชวายโยตถาคมุงวลุนาวาลุนาเทวาโสโมจัดยสสาสหะเมตตากรุณากายกาอาคูเทวายสสิโนท่าเสเตทัสตากายาสาเพน,าน,าน,น,นันตตะวนิโนอิติมันโตชุติมัโตวันดาวโตยสสิโนโมทามานาอภิกามุงพิขุนังสมปิจิวานาง เวทูจัตเทวาสรีจ่าอัสมาจัตทวเวยมาจันทสุปัิสาเทวาจันทมาคูปุระกิตาสุยสุปัิสาเทวาสุยมาคูปุระกิตานกคตานิปุระกิตาวาอคุมันทะวราหากาวาสุนังวโวเศโถสโกปะคัปปุรินทโธทะาเสเตทัาสตากายาสเพนานันตตวะนิโนโ อิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตเัษสสิโนโมทัมนาอภิการมุงพิกุนางสมิติงวานังอาจฐาคุณสัพพูเทวสารมกคีสิคาริวะอริตกาจะโลชาจาอุมาปุพันนิพาสิโนวรุณาสหธรรมจาสอจาะอเนเจกาสุเลยยะลุจีราอาคูอาคูวะสวนินสิโนท่าเสตทัาสตากายสัพเพนานตตะวณิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนัวันโตเัษสสิโนโมทามานาอภิกรมุงพิกูนางสมิติงวานัง สมานามหาสมานามุสสามนุสษตษษษมาคิธาปทุสิกาอากูอาคูมโนโปทุสิกาอัตถาคูหาเลโยเทวยยยยาเยจะโลหิตาวสิโนปาราคามหาปาราคาอากูเทวายวัยยาสาสิโน ถ้าเสตทัศตากยาสเพนานะตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมธานาอภิการมมุภิขุนังสมิติงวันังสุกายกรุมหาอรุณาอาคูเวคะนัสสาสหะโอทาตัดไคหาปามโมขะอาคุเทววิจักขนาสัทธามตาหาละกชามิสกาจายัสสสิโนถัดหน้ายังอาคาปุนโนโยทิสาภิวัตติถ้าเสตทัศตากยาสเพนานะตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมมานาอภิกรมมุภิขุนังสมิติงว นางเขมิยาตุสิตายามากัตกาจายสสินโนสัมพิตกาลามาเศราชตินามาจะอาสวานิมมารัตติโนอาคูอัตคาคุปะเลนิมิตาทะาเสเตทัศตากายาสัเพนานะตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมัโตวันดาวันโตยัสสินโนโมทามานาอภิกามุงพิกูนังสัมปิติกวานัง สัตเทเตเทวานิกายาสเพนานะตวานิโนนามันวเยนะอาคันชุงเยจันเยสทิตสาสหะปวุทธาสติมักีรังโอคัตินนามนาสวังท่าเขโมคตารังนาคังจันทังวะอจิตาติตังสุผลมาปะละมัโตจับปุตไตที่มัโตสหะสันนังกุมารติโสจารโสปาคัสมิติงวานังสหัสสปรมโลกานังมหาปรมาพิตตติออปปปโนชติมัโตพิสมากายโยยสัจสิโสท่าเศรษฐาอิสราคุปเจกาอสววติโนเดสัญจามัจโตอาคาะ ริโตปริวาริโตเตจจัสสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรมเกมารเสนาภิกามิปัสกันัะสมันิยังเอทหาขนาดาพันธา,าลาเคนะพันธะมัทุโบสม,มันตาปริวาเลิธามาวมุนจิตาโกจินังอิติตัฏฐามาสโนกนะเสนงงางเปสยิ ปานินาตาลามหาจาักสสังกัตวานะเพระวังยัถาปุสโกโมเมโคถัาแอยันโตสวิชโกดาทาโสปจุธาวติสังกุโตย,ยังวเสตันจัดสพพังอภิญญายะวะวะกิตวานะถุมาตโตอามันตยิสทถาสาวเกสานนรเต,าาเตมาลัษสนาพิกันตาเทวิชานาถะพิกโว เตตาอตตปะมักกะลุงสุตวะพุทธศาสตร์สาสนาวิตาราเคหิปการมุงเนสังลมมันปีอินชยงสเพวิทิตดสังคามาพยาติตายัสสิโนโมทันติสาภูเตหิสาวกาเตเชนเนสุตาติบทสดจุลราชยปรกรนมโมเมพุตาเตชะสารตนาตยธรรมมิกาเตปรสสิธิภสีเท,ทวานาราย ยปารเมสสราสิทธิพรมมาจะอินทะาจะตะตุโรกาคำพีรกกกาสมุทธาภูตังขังข่าจะพรมไมใช่ย,ยปสิทธิ์พวันตุเตชัยยชัยยะ ทรณิทรณีอุตติอุตตีนาตินาทีาทชัยยะชัยยะกคนระตนรณิไซนินไรไซเซนนาเมโรราชปนนรจิชัยยะชัยยะคมพีระสมบีนาเคธน,นาคีปีสาจะูตะการีชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโรคีชัยยะชัย สิงคีสุธาธานมุกชาาชัยยชัยวรลุณน,นมุกสาตรา ชัยะใช่ยะจำปาทินาคากุรคันทกใช่ยะใช่ยะขชคนนาตุลงสุครพุชงสีหาปยคติปะใช่ยะใช่ยะวรุณนมุขยาตาชิตาชิตาเสนนารีปุนสุททินอรดติใช่ยะใช่ยะสุขาสุขาชีวีใช่ยะใช่ยะ ทอรณีตาเรสท่าสุชัยาชัยยะชัยยะทอรณีสันตินสท่าชัยยะชัยยะมังกรารัญยาพวเคชัยยะชัยยะวรุณนายเคชัยยะชัยยะรักษาเสสุราพุตเตชา ใช่ยยใช่ยะพรหมเมนทัคณาใช่ยยใช่ยราชาธิราซาใช่ใช่ยยใช่ยะปัทวิงสพังใช่ยยใช่ยาอรหันตาปเจกพุทธสาวังใช่ยยใช่ยะมหสุโรหโรหรินเทวะใช่ยยใช่ยาพรหมมาสุรคคใช่ยยใช่ยะนาโควิรุณฮโกวิรูปโคจันทิมารวิ อินโทจะเวนเตยโยจะกูเวโรวาลุโนโปิจ อาิวะโยจะปาชุนโหกุมาโรรัตราตะโกอัทารสะมหเทวาสิทธิตาปะสะอาทโยอิสิโนสาวกะสัพพชัยยราโมภววนตุเตชัยยธรรมโมจะสังโฆจะทัสปาโรจะชัยยกะเอเตนะชัยเตเชนะชัยยโสธิภาวนตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะ โอ้โตเตชัยยมังคารังชัยโยปิพุทธศาสิริมาโตอายังมาราสัจปาปิมาโตปราชโยอุโคสยัมโพทิมันเตปโมทิตาชัยทตถาพระมคณมเฮสินุชัยโยปิพุทธศาสิริมาโตอายังมาราสัจปาปิมาโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตตาอินทะกนามเฮสิโนชัยโยปิพุทธัสสิริมโตอายังมาราสัจปาปิมัตตปราชโยุคโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตตาเทวคนามเฮสิโนชัยโยปิพุทธัสสิลิมโตอายังมาราสัจปาปิมัตตปราชโย โอโคสยัมโพทิมันเตปโมทิตาชัยยทธาสุปันนากนามะเฮสีโนชัยโยปิพุทธัสสิลิมโตอายังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยโอโคสยัมโพทิมันเตปโมทิตาชัยยทธานาคกนามะเฮสีโน ชโยปิพุทธสัสิริมโตอายังมาราสัจปาปิมาโตปราชโยโอโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตะ สัพพมาคณามเฮสินชยันโตโพธิยาโมเรศกยานังนันทิวัตโนเอวังตะวังวิชโยโหหิเชยสุเชยมังคะเรอปราชิตปันรังเกสีเสปตวิโปคเรอภิเสกสพพุทธานังอคัปโตปโมตติ สุนักตังสุมังขรังสุปาภาตั้งสุติตั้งสุขโนสมุทโทจาสุตยิทั้งปรมจาริสุปปัทกินังกายกรรมมังวาจากรรมมังปัาขีนังปัากีนังมโนกรรมมังปณีทีเตปัากินังปัากินานิกาตตะวานารปันตเทปัชกิเนเตอัฏฐารฐาสุกิตาวิรุฬหพุทธศาสนีอัโลกาสุกิตา โอทาสหสเพหิยาธิภิสูตันตุพลโตเยเทวาอสมิงขานีอธิกตาทีขายุกาสัทธาหนตุสุกิตาหนตุสัพพทาแักขันตุสัพพสตานังแักขันตุที่นาศาสนายากาจิปัจจนาเตสังสเพภูเรนตุมโนรสายุตตาการเรปวัฏสันตุวัสสงวสาวรหากาโลคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตาสุขังอรันตุยะถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตังเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถียังวิหารติเจตาวะเนอนาคปินทิกัสสะอาราเมตตะคโขภควาพิขูอามันเตสิพิขาวติพระทันเตติเตพิขูพระโตปจัจมโสสมภวาเอตัทโวจักอุปะทาวาพิกเวตตะทกตานังอนุปปะทาวาตตะทกตานังทิตาวะสาธาตุธรรมะทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจติ ตังตฐาคตโตอภิสัมพุชติอภิสมัมมิติอภิสัมพุชิตาวาอภิสัมมิตาวอาอจิกติเทเสติปัญญาเปติปตัปเปติวิวรติวิภัชติอุตานิกโรติสเพสังขาราอนิจจติอุปาอุป,ป,อป,ป,า,อป,ปาวาภิกเวตาถาคตานังนุปัทาวาตถาคตานัง,นงทิตาวทิตาวาสาธาตุธรรมะทิตาต,ตาธรรมนิยามตาสเพสังขาราทุกขาติตังตถาคตโตอภิสัมพุชติอภิสัมมิติอภิสัมพุชิตวาอภิสัมมิตวา อาชิกติเทเสติปัญญาปิติปตะตปติวิวตัตติวิภัชติโอตานิกาโรติสเปสังคาราทุขาติอุปาทาวาภิกเวตถาคตานังอนุอปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาถาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสเปธรรมานะตาติ ตังตถาคขตโตอภิสัมพุชติอภิสมิติอภิสัมพุชิตวาอภิสมิตวะอชิกติเทเสติปัญญาปิติปตะปิติวิวัติวิภัชติอุตานิกโรติสัพเพธรรมานตาติอิทธมวเจปะควาอตมนาเตปิขุพภวโตภาสีตังอภิณทุนตี บทสวดพัะเทการลตตะคาอัตีติตังนานะวาคะเมยยะนปฏิก,กังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ร่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยยทัตตีตัมไปหีนานตังอปตันจอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ล้าไปแล้วสิ่งเป็นอนา,นาคตก็ยังไม่มาปัจจมปันน,นจะโยธรรมังตตะตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังุป,ปัง ตังวิธามะดุพารุหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างจำแจ้งไม่่อนงนนนขขอแงคลอนแคลนเขาควรพ่อพูนอาการเช่นนั้นไว้อจเชวะกิจจะมาตับอังโกชัญญามารณงสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายเม่พรุ่งนี้ณอีโนสังฆารันเตนะมาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งเมเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหโรตะมาตันทิตัง สังเวพภเทการัโตติสันโตอจิคเตมุณิมุณีผู้สงบย่อมเก่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียดคานทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมะสังเวคัดปัจเจเวคณะสัพเพสังคาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรปรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและลปประรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วเก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมานตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารใดไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเรา,ว,าว,ว่าตัวว่าตนของเราอทุกวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวังมรณะงความตายเป็นของยั่งยืนอ่วาวสังมยามริตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานางเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอันนี้ยะตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงวารังนางเมนิยะตังความตายของเราเป็นของเที่ยงว่าตาควรที่จะสังเวชอายังไกยโยอจิรังร่างกายนี้มีได้ทั้งอยู่นานอาเปตากวิญญาโนครั้นระจากวิญญาณจุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอัทิเสสติจะนอนทับปัตวิงซึ่งแผ่นดิน กะริณฑรังอีวะประดุดดังวา่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้อน,นิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอออปาทาวยธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความส่งไปเป็นธรรมดาออปชิตวาดิชุันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังบูปะสโมสุโข,ขความเข้าไปสงบและอัปลี่ยนานทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สเพสตามรันติจักสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกําลังตายอยู่มะดิงสูจักมริสเพรที่ตายแล้วและกําลังจะตายตัเถวะ่าหังมริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอธะสังสยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบทสวดไม่ตายยังกินจิยังกินจิกุศลังกำมังสเพพัทสเพหิพาตเตหิกระตังปุญญโนอนุโมทันตุ สุนันตุพลโตเยเทวาสมิงคานีอธิคตาทีคายุกาสตาหนตุสกิตาหนตุทุกขาประมุนจันตุมาตาปิตาสุกิตาหนตุทุกขาปรมุนจันตุสัพเพยาติกาสุกิตาหนตุทุกขาปรมุนจันตุสัพเพอายาติกาสุกิตาหนตุทุกขาปรมุนจันตุสัพเพปิสาสัพเพยขาสัพเพเปตาสุกิตาหนตุทุกขาปรมุนจันตุสัพเพอาจาริยุปัจชายาสุกิตาหนตุทุกขาปรมุนจันตุสัพเพนคตาสุกิตาหนตุทุกขาประมุนจันตุสัพเพเทวาสุกิตาหนตุทุกขาประมุนจันตุสัพเพสามาติ นางสัมมิชันตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนาโมพุทธิสัตโตฯอคันติมายะอิติปะกวานาโมพุทธิสัตโตฯอคันติมายะอิติปะกวานาโมพุทธิสัตโตฯอคันติมายะอิติปะกวา ปฏิทานคถายาเทวตาสันติวิหาระวาสินีถูเปคะเลโพทิคะเลตหิงตาหิงตาธรรมทานีนนภวันตุโพชิตาโสถิงกาโรนเตทวิหารมันทะเลเถราจามะชานวกาจำพิโคโวสารามิกาทานาปฏิอุปาสกาคามาจาัดเทสนิคมาจีอิสราสปานภูตาสกิตาภวันตุเตเชาราผู้ชายเยปิจัอันทัสัมภวาสังเสทาชาตาอัตโวปปาติกา นิยญานิกังธรรมวัลังก์ปจิตเตะสเพปิตุขสักกลนตูสังขยังทาตุจีรังสตังธโมธรรมทราจบุคคาสังโคโหตุสมะโควะอัายัจาอิตยัจาอัมเพรัตขตุสตังโมสเพปิธรรมจริโนวุติงสปาปุนยามัธเมียยะปเวทิเตปสรนาโหตุสเพปิปานิโนพุทธศาสนีสัมมาทารังโวเวชนโตกาเรเทโวปวัตสตุวติภาวยสตานังเสมิทังเนตูเมทนิง มาตาปิตาจากจราชังนิจังรละขันติปุตตการเอวังธรรมเณราชาโนปะชังรขันตูสัพพทาเทวตาอุยโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจนิิทุกขาพยะปตตาจนิปยาโสกปัตตาชนิดโสกาโหตุสเปปีปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญาสัมปทางสเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธยาทานังทัตันตุสทายาสีรังรักันตุสัพทาภาวนาพิรตาโหตุฆัจฉันตุเทวตาฆตา สุมังคักถาโหตุสพังสุมังคัลังรักขันตูสัพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสธิโอนตูนิรันตรงโหตุสพังสุมังคัลังรักขันตูสัพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสธิโอนตูนิรันตรงโหตุสพังสุมังคัลังรักขันตุสัพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสธิโอนตูนิรันตรงสัพเพพุทธาพระปตา ปฏิการนันจัดยังพระรังอรันตานันตาใจเชนะลักขังมัทธามิสะระโสสะเพพุทธาพร,ระตา ัจเจกานันจายังพรังอรหันตานันตาเจเชนะลักขังพิธามิสัพโสสัพเพพุทธาปราปตาปัจเจกานันจายังพรังอรหันตานันตาเจเชนะลักขังพะธามิสัพโสสัพเพพุทธาปราปตาปัจเจกานันจายังพรังอรหันตานันตาเจเชนะลักขังพะธามิสัพโสสัพเพพุทธาปราปตาปัจเจกานันจายังพรังอรหันตานันตาเจเชนะลักขังพิธามิสัพโสสัพเพพุทธาปราปตาปัจเจกานันจายังพรังอรหันตานันตาเจเชนะลักขังพะธามิสัพโสสัพเพพุทธา พระราพตาปัจเจกนันจายังพรังอรหันตานันจาเจเทนัลักขังปัญธามิสัะปโสสัพเพพุทธาพระราพตาปัจเจกนันจายังพรังอรหันตานันจาเจเทนัลักขังปัญธามิสัะปโสสัพเพพุทธาพระราพตาปัจเจกนันจายังพรังอรหันตานันจาเจเทนัลักขังปัญธามิสัะปโสสัพเพพุทธาพระราพตาปัจเจกนันจายังพรังอรหันตานันจาเจเทนัลักขังปัญธามิสัะปโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสัตยายพ,พระพุทธมนนี้ข้าพเจ้าขอน้อมกล้าอุทิศวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิจ พระบรมมาลาชินีนาพระบรมมาลาชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสูตรสวรรคารายขอให้ทรงแห่งบุญกุศลนี้จงบรรพบพพุษเดิมมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แข็งแกร่งปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่ามีมีอดอยากยาก,ยากจนขอ,อ่ะได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมัม่นในพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนโมธนาสัตยการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายชทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมรตได้จัดสร้างขึ้นให้เปลี่ยงด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและดิธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิ่งมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาลูกประกานเทอสสาธุสวัสดีครับ